เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาและเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีไปยังพระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหารในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินโอกาสนี้ทรงรับผ้าไตรจากเจ้าพนักงานสุภรัตน์ทรงวางผ้าไตรเหนือพานแว่นฟ้าซึ่งตั้งอยู่หน้าอาสน์ใกล้เจ้าอาวาส แล้วเสด็จขึ้นไปบนฐานชุกชีทรงชักสายสูตรห่มผ้าทรงสะพักพระพุทธชินสีพระประธานพระอุโบสถเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ทรงห่มผ้าทรงสะพักพระพุทธสยามาภิวัฒนบพิตรภูมิพลสหัสถิวัตราชการีปัณณสวัสสีอุภัยมหามงคล พระพุทธรูปประจำพระชนมพรรษาห้าสิบพรรษาพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ทรงห่มผ้าทรงสะพักพระพุทธวิโลกนยานบพิตรสิริกิติธรรมโสธิมงคลพระพุทธรูปประจำพระชนมวารสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา จากนั้นทรงพระสุรายพระวิสูตรทองหน้าพระพุทธชินสีพระประธานพระอุโบสถทรงจุดธูปเทียนขึ้นนมัสการบูชาพระพุทธชินสีและทรงจุดเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ต่อจากนั้นทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานที่วางอยู่บนผ้าไตรพระราชทานเจ้าพนักงานภูษามาลาแล้วทรงหยิบผ้าไตรที่ผ่านแว่นฟ้าพาดระหว่างพระกรทรงว่านโมตัสสะจบสามหนแล้วทรงกล่าวคำถวายผ้าพระกฐินทรงวางผ้าไตรไว้บนพานแว่นฟ้าทรงประเคนผ้าไตรและเทียนปาติโมกข์แด่พระสงฆ์รูปที่สอง โอกาสนี้ทรงจุดธูปเทียนถวายสักการะพระรูปสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณนวโรรส สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์และพระอัฐิสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรเจริญสุวัฒโนพระราชกรรมวาจาจารย์ ทรงทอดผ้าไตรห้าไตรพระสงฆ์ห้ารูปสดับปกรณ์จากนั้นทรงถวายเครื่องบริวารพระกฐินแด่พระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐินทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอติเรก จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังตำหนักเพชรทรงเปิดนิทรรศการพระมหาสมณานุสรณ์ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งจัดขึ้นในวาระครบหนึ่งร้อยปีแห่งการสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สิบแห่งกรุงรัตนโกสินทร์และองค์การยูเนสโกได้ประกาศร่วมเฉลิมฉลองในวาระดังกล่าว โดยวัดบวรนิเวศวิหารและคณะกรรมการอำนวยการจัดกิจกรรมพระมหาสมณานุสรณ์ร่วมกันจัดขึ้นเพื่อเผยแพร่พระประวัติและคุณูปการให้เป็นที่ประจักษ์ทั้งในและต่างประเทศ ประกอบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นปีแห่งการครบรอบหนึ่งศตวรรษการประกาศใช้พระราชบัญญัติการประถมศึกษา พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ที่ทรงเป็นกำลังสำคัญในการวางรากฐานการศึกษาประชาบาลให้เป็นปึกแผ่นมั่นคง ตลอดจนการออกกฎหมายบังคับให้เด็กไทยทุกคนเข้ารับการศึกษาในระบบโรงเรียนในปีสุดท้ายแห่งพระชนชีพ นิทรรศการจัดขึ้นใน สาม หัวข้อ สี่ รูปแบบคือ พระมหาสมณานุสรณ์ นิทัศน์อุทาหรณ์ นำเสนอพระประวัติและผลงานของพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส พระมหาสมณานุสรณ์จดหมายเหตุทรงเป็นปราชญ์ผู้ปราดเปรื่องทางด้านการศาสนา การศึกษา วัฒนธรรม การปกครอง และการต่างประเทศ ซึ่งจัดแสดงต้นฉบับของพระนิพนธ์ต่างๆ จดหมายโต้ตอบระหว่างพระมหาสมณเจ้าพระองค์นั้น กับพระมหากษัตริย์ พระราชวงศ์ ตลอดจนผู้นำศาสนาและนักวิชาการ พระมหาสมณานุสรณ์ตามรอยพระบาท นำเสนอเรื่องราวสมัยที่ทรงผนวดและประทับปกครองวัดบวรนิเวศวิหาร และพระมหาสมณานุสรณ์นิทรรศการออนไลน์ นิทรรศการเสมือนจริงที่สามารถเข้าชมได้ในระบบออนไลน์ นำเสนอข้อมูลของนิทรรศการออนไซต์ ได้ครบถ้วนทั้งบรรยากาศ เพลง ภาพภายในภายนอก ภาพยนตร์สารคดี เสียงประกอบ และเส้นทางต่างๆ เปิดให้เข้าชมได้ตั้งแต่วันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากนั้นเสด็จลงชานพระระเบียงตำหนักเพชร สมเด็จพระวรรณรัตน์เจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร และพระเถระผู้ที่ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์ประกอบด้วย พระธรรมวิสุทธาจารย์ พระธรรมวชิรญาณ พระธรรมสักยวงศ์วิสุทธิ์ และพระเทพวชิระมุนี ถวายของที่ระลึก
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบเจ็ดนาที เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน เป็นวัดที่สอง โอกาสนี้ทรงรับผ้าไตรจากเจ้าพนักงานสุภรัตน์ ทรงวางผ้าไตรเหนือพานแว่นฟ้า ซึ่งตั้งอยู่หน้าอาสน์ใกล้เจ้าอาวาส แล้วทรงจุดธูปเทียนขึ้นนมัสการบูชาพระพุทธชินราช พระประธานพระอุโบสถ ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะ พระบรมราชสรีรางคาร พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานที่วางอยู่บนผ้าไตร พระราชทานเจ้าพนักงานภูษามาลา แล้วทรงหยิบผ้าไตรที่ผ่านแว่นฟ้า พาดระหว่างพระกร ทรงว่านะโมตัสสะ จบสามหน ทรงกล่าวคำถวายผ้าพระกฐิน ทรงประเคนผ้าไตรและเทียนปาติโมกข์แด่พระสงฆ์รูปที่สอง แล้วถวายเครื่องบริวารกฐินแด่พระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐิน ทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนา ถวายอติเรก เจ้าอาวาสวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ถวายของที่ระลึก วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม พระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหาร ไม่ปรากฏหลักฐานว่าสร้างขึ้นเมื่อใด เดิมชื่อวัดแหลมหรือวัดไทรทอง ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานนามใหม่ว่าวัดเบญจบพิตร ซึ่งหมายถึงวัดของเจ้านายห้าพระองค์ที่ทรงร่วมกันปฏิสังขรณ์วัดแห่งนี้ และเมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสร้างสวนดุสิตขึ้น ทรงทำผาติกรรมสถาปนาวัดขึ้นใหม่ และพระราชทานนามว่าวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม อันหมายถึงวัดของพระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่ห้า จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังมณฑลพิธีเททอง ทรงเททองหล่อพระพุทธรูปจำนวนหกองค์ได้แก่ พระพุทธรูปปางถวายเนตร พระพุทธรูปปางจงกรม พระพุทธรูปปางสมาธิเรือนแก้ว พระพุทธรูปปางห้ามมาร พระพุทธรูปปางนาคปรก และพระพุทธรูปปางสมาธิ ซึ่งจะประดิษฐานบริเวณต้นพระศรีมหาโพธิ์ในโครงการโพธิมณฑลพุทธานุสรณ์สัตตมหาสถาน ในโอกาสที่วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามมีอายุครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จึงได้ดำเนินการสร้างสัตตมหาสถาน เพื่อสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีพระราชดำริที่จะจำลองสัตตมหาสถานทั้งเจ็ดแห่งถวายเป็นพุทธบูชา ไว้โดยรอบต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ทรงปลูก บริเวณด้านหลังพระอุโบสถ ด้วยทรงรำลึกถึงการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมทั้งการเสด็จเสวยวิมุตติสุขบริเวณโดยรอบต้นพระศรีมหาโพธิ์เจ็ดแห่ง แห่งละเจ็ดวัน ซึ่งพุทธสถานอันยิ่งใหญ่ทั้งเจ็ดแห่งนั้นเรียกว่าสัตตมหาสถาน โดยทรงศึกษาการออกแบบพระพุทธรูปปางเสวยวิมุตติสุขเจ็ดปาง ในลักษณะมนุษยคติ เพื่อเป็นสัญลักษณ์แทนสัตตมหาสถาน และการกำหนดทิศของสัตตมหาสถานทั้งเจ็ดแห่ง รวมกับสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส แต่ยังไม่ทันดำเนินการก็เสด็จสวรรคต ทั้งนี้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้มีการเททองหล่อพระพุทธรูปปางสมาธิใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์เสวยวิมุตติสุข เป็นสัญลักษณ์แทนสัปดาห์ที่หนึ่งเป็นองค์แรก ส่วนในวันนี้เป็นการเททองหล่อพระพุทธรูปอีกหกองค์ คือพระพุทธรูปปางถวายเนตรแทนสัปดาห์ที่สอง อนิมิสเจดีย์ พระพุทธรูปปางจงกรมแทนสัปดาห์ที่สาม รัตนจงกรม พระพุทธรูปปางสมาธิเรือนแก้วแทนสัปดาห์ที่สี่ รัตนคระเจดีย์ พระพุทธรูปปางห้ามมารใต้ต้นไทรอัชปละนิโครธแทนสัปดาห์ที่ห้า พระพุทธรูปปางสมาธินาคปรกใต้ต้นมุจลินหรือต้นจิกแทนสัปดาห์ที่หก และพระพุทธรูปปางสมาธิใต้ต้นราชายตนะหรือต้นเกตแทนสัปดาห์ที่เจ็ด ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จและกำหนดเปิดได้ในวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า